คุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงกระแสการปรับครม.จริงๆเนี่ยถ้าจับสัญญาณเนี่ยผู้สื่อข่าวสอบถามคุณหมอชลน่านหลายครั้ง คุณหมอชลน่านตอบเหมือนเลยว่ายังไม่ทราบคือสัญญาณอะไรก็ไม่รู้แหละตอนนี้ยังไม่รู้นะคะแล้วก็เรื่องของการทำงานยังคงมีการสั่งการให้ทำงานอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ห้ามเกียร์ว่าง
ปรับครม
อยู่ตรงนี้
มีมีสัญญาณมีอะไรยังไงไหมคะ
ห้ามเลย
เหรอคะ
พี่พี่หมอยังเสพข่าวอยู่ไหมคะ
ฟังอยู่ตลอดจากเรื่องข่าวก็เรื่อง
เช้าไหม แล้ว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 มันกระทบกับกระทบกับ การทำงานแบบ
ตัวพี่ไม่กระทบแต่ว่าฝ่ายประจำเขาจะกระทบหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็พยายามสั่งการตลอดว่า ห้ามเกียร์ว่าง
ค่ะ
ทุกคนต้องทำงานเต็มที่
พี่พี่พี่หมอจะแบบดูเหมือนนอยๆไหมเพราะว่าเห็นบ่นๆตั้งแต่วันที่แบบไปที่เชียงใหม่แล้วบอกว่า
ไม่มีไม่หน่อยก็
วันนั้นก็แซวบอกว่าเออไม่กินก็เหมือนตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำงาน
อ่ะมีความในใจอะไรอยากจะพูด
ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีเนี่ยไม่ไม่มีนอยไม่มีอะไร
ค่ะ
เรามีหน้าที่ก็ทำให้เต็มที่ อย่าไปคิดมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แล้วพอผู้สื่อข่าวย้ำไงว่าเอ๊ะมีมีนะมันมีรายชื่อรัฐมนตรีบางคนหลุดออกจากตำแหน่งแล้วต้องไปทำหน้าที่หลักที่สภา
นะครับที่บาง
คุณหมอชลน่านว่ายังไงคะ
มีแก๊สรั่วแข็งนะครับที่บางละมุง มีแก๊สรั่วเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นแก๊สแอมโมเนียนะครับขณะนี้สถานการณ์อยู่ในภาวะ ไม่มี
นายกแจ้งอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีครับผมไปนำเรียนเรื่องนี้ท่าน นำเรียนท่าน ไม่มีพิเศษมีพิเศษด้วยเหรอ
มีก็เห็นบอกว่ารอบนี้อาจจะต้องมีบางคนไปทำงานเป็นตัวหลักในสภาค่ะ
นั่นเหรอบางคนคือใครเอ่ย
บางคนไม่ได้ระบุชื่อ
นั่นน่ะสิครับ
คือช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวถามไงว่าเนี่ยมีรัฐมนตรีบางคนหลุดออกจากตำแหน่งหรือเปล่าแล้วไปทำหน้าที่หลักของสภาคุณหมอชลน่านหันมาบอกว่าหรอแล้วเขาคนนั้นคือใครอ่าแต่เนี่ยเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งต้องรอจับสัญญาณว่าจะเป็นยังไงต่อด้วยค่ะ
อีกคนหนึ่งครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีที่มีโผว่าคุณสุริยะเนี่ยจะไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย
อ้าว
แล้วก็ควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
รถไฟฟ้า
นะนักข่าวถามว่าตกลงเป็นแบบนี้หรือเปล่าคุณสุริยะตอบยังไงไปฟังดูครับ
ผมอ่านตามข่าวว่า ผมไม่ทราบนะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในดุลพินิจของท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ผมทำงานที่กระทรวงคมนาคมอยู่ผมก็มีความพึงพอใจอยู่แล้วครับ
คือตอนที่ไปเชียงใหม่นี่พบคุณทักษิณคือได้ให้คำแนะนำอะไรกับท่านรัฐมนตรีการการทำงานอะไรของรัฐบาลไหม
คือตอนที่ไปที่เชียงใหม่ก็เป็นการที่เราไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพนะครับ มีสสประชาชนเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีโอกาสคุยกันเรื่องงานครับ
รองนายกคนใหม่ก็คือพร้อมที่จะทำงานด้วยใช่ไหมครับ
ครับคือผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปคาดเดาเลยครับเพราะ ทั้งหมดนี้ก็ผมที่ผมบอกผมอยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีงานที่ทำงานเป็นที่พอใจอยู่แล้วครับ
นี่ฮะก็คือตอนนี้ก็ทำงานเป็นที่พอใจอยู่แล้วอยู่กระทรวงคมนาคม
ค่ะ
ที่เหลือนั้นเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีทีนี้อีกคนหนึ่งครับทางด้านคุณพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้เข้าไปประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยครับนักข่าวก็ดักรอถามเหมือนกันตกลงเนี่ยยังจะอยู่ไหมจะไปนั่งที่ไหนอย่างไรลองฟังคุณพวงเพชรให้สัมภาษณ์ครับ
อยู่ก็ได้ไปก็ได้ได้หมดนะคะไม่ซีเรียส ก็ทำงานตามที่ท่านนายกบอกก่อน ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
สั้นๆจะได้ใจความ
ค่ะ
อยู่ก็ได้ไปก็ได้
เออ
ทำงานตามที่นายกนั้นเนี่ยสั่ง
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสฮะ
แบบไหนก็ได้เหมือนกัน
คือมันชัดอะผมพูดจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปสองคนคุณชลน่านสีแก้ว
อืม
วันนี้ใส่เสื้อไทยสีเหลือง
ค่ะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ใส่เสื้อไทยสีเหลืองถ้าเราตัดเอาสีหน้าสองคนเทียบกันได้นะคุณชลน่านนี่ผิดไปจากปกติมากอันนี้เห็นชัดเลย
เมื่อสองสามวันก่อนก็ให้สัมภาษณ์
เมื่อ
ตั้งแต่
ก็ผิด
วานนี้
ต้นสัปดาห์แล้ว
ปกติเออ
อ่า เราเห็นชัดเลยเนี่ยคุณสุริยะนี่หน้าตาแจ่มใสตาเตอสู้นักข่าวแบบ ไม่ต้องไม่ต้องฝืนน่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณคุณชลน่านเมื่อกี้นะ เก็บอาการมาก ต้องบอกว่าเก็บอาการมากหน้าตาดูรู้เลยว่า หนักใจอะ
อืม
แล้วยิ่งการพูดนะเมื่อไหร่ที่รัฐมนตรีบอกว่ายังไงก็ได้
อ่า
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้อันนั้นอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้ไปแน่แต่ถ้าแบบประมาณว่ายังไม่รู้นะเป็นดุลพินิจอันนี้อย่างอันนี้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 ไม่ได้ไป
เปลี่ยนแน่ อืม อ่า
เออนะฮะอ่ะแต่อีกคนนึงคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ข่าวว่าติดโผทุกทุกโผนะ
ใช่
ครับ
วันนี้ไม่พูดเลย
เอ้า
ไม่พูดเลยผู้สื่อข่าววิ่งผู้สื่อข่าวไปขอสัมภาษณ์บอกว่ายังไงยังไงไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปประชุมครม.ก่อน
อืม ประชุมเสร็จแล้วนะ
อ่าตอนนี้เหรอเดี๋ยวสิก็รอก่อนสิเมื่อเช้ายังไม่พูด
เสร็จแล้ว <laughs> ใจร้อน
<laughs> แต่หน้าเนี่ยเห็นไหมคุณดูทรงรูป สีหน้า
ค่ะ
แล้วคุณตัดไปเทียบกับคุณชลน่านจะออกมาโทนเดียวกัน
อืม
อืม
อ่ะอันนี้คุณสุทินคลังแสงยังไม่รู้ว่าอย่างไรอีกคนหนึ่งที่มีชื่อก็คือคุณพิชิตชื่นบาน
อืม อ่าอ่า โอ้อันนี้อันนี้กำลังจะเข้า
เออ
อ่ามีไหมมีหน้าไหม
มีสัมภาษณ์ด้วย
เรามาลองเป็นหมอดูกันไหมอ่ะเนี่ยเห็นไหมคุณดูสีหน้าสีตาคุณดูพิชิตชื่นบานว่าว่าจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเขาว่าไงมั่งน้องม่วย
ค่ะ คือเขาบอกว่าเบื้องต้นน่ะยังไม่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีเลยยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรไม่อยากจะพูดอะไรเยอะก็คงจะต้องรอดูนะคะต้องรอการพูดจากคุณเศรษฐาทวีสินในๆผู้สื่อข่าวเจอกับคุณพิชิตชื่นบานแล้วเนี่ยก็ต้องถามอีกหนึ่งประเด็นกรณีที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการเปิดเผยว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรจะกลับไทย คุณพิชิตก็บอกว่าอันนี้มันเป็นไปตามกระบวนการนะกระบวนการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนยืนยันว่าไม่มีการดำเนินการสองมาตรฐานยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่มีสองมาตรฐานค่ะ
อ๋อนั่นเป็นเรื่องที่ ถึงเวลาแล้วว่ามันมันมีกระบวนการเอง ถึงเวลามันมีกระบวนการ นะเราว่าให้ถึงเวลาแล้วกระบวนการมันเป็นไปตาม กฎหมายเขียนว่ายังไงก็เป็นไปตาม
กระบวนการเนี่ยจะคล้ายๆกับคุณทักษิณไหมครับเพราะว่าท่านทักษิณบอกว่าของเขาเนี่ยเยอะกว่าซับซ้อนกว่าโดนยัดมาเยอะแต่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีคดีเดียว
ก็ ผมว่าก็คล้ายๆกันนะโมเดลคล้ายๆ
คล้ายๆโมเดลคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ถึงถึงเวลานี่ก็คือช่วงตุลาป่ะครับช่วงปลายปีป่ะ
ก็ ผมไม่ทราบนี้เรื่องเวลายังไม่ทราบ ได้แต่ดูแลเรื่อง เรื่องนี้ท่านครับนะครับก็ถึงเวลาก็ มันมีกระบวนการที่ต้องทำอ่ะ กฎหมายเขียนไว้แล้วเราต้องทำอย่างไร นะครับหนึ่งสองสามสี่ ไม่ไม่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน นะครับ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่เป็นสองมาตรฐานก็เป็นไปตามกฎหมาย
ไม่มีหรอกไม่มีที่ผ่านมาก็ไม่มีสองมาตรฐานนะคือมันเป็นเรื่องการบังคับโทษการบริหารโทษนะครับไม่ไม่มีอะไรสองมาตรฐาน
อ่ะ
คืออย่างนี้นายพิชิตชื่นบานเนี่ยบอกว่ากระบวนการยุติธรรมทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นทั้งเรื่องของการบังคับโทษการบริหารไม่มีอะไรซับซ้อนทุกอย่างใช้แบบมุมมองทางกฎหมายส่วนจะกลับไทยเมื่อไหร่ยังไม่รู้ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกัน
ครับนะส่วนเพื่อไทยอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีข่าวว่าจะสลับดอกกันเองนั่นก็คือสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่กำลังมีข่าวว่าจะสลับดอกกับ
ทุกภาคส่วนจริงๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะก็มีการเอาโขนมาแสดงค่ะ
เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
ครับ
ก็สำเร็จได้ก็เพราะว่า
รัฐมนตรีวัฒนธรรม
คนช่วยกันทำมากๆ
อ่า
ปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เจอเหมือนกันเจอรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาก็ไปขอสัมภาษณ์ซึ่งคุณสุดาวรรณเองก็พูดไปถึงเรื่องของการจัดสงกรานต์แล้วก็พูดไปถึงเรื่องของการปรับครม.
เลยค่ะปีนี้ก็ ท่านด้วยที่มาแสดงแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ ค่ะจริงๆเรื่องปรับครม.
ด้วยครับไปฟังดูเลยครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของท่านนายก ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นขบวนจากมหาดไทยเองแล้วก็มีการดูแลความ ปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทั้งจากตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็กทมคือทุกภาคส่วนจริงๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเองอะค่ะก็มีการเอาโขนมาแสดงค่ะก็สำเร็จได้ก็เพราะว่าทุกๆคนช่วยกันทำมากๆเลยค่ะปีนี้ก็ขอบคุณศิลปินทุกๆท่านด้วยที่มาแสดงกันแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ จริงๆเรื่องปรับครม.อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของท่านนายกพิจารณานะคะว่าว่าใครเหมาะสมตรงไหนค่ะ
มีกระแสหรือว่าได้รับสัญญาณอะไรจากนายกไหมคะหรือว่านายกบอกว่าให้ทำต่อไปทำดีแล้ว
โอ้ไม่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 มีเลยค่ะ
นายกได้ชมไหมคะการจัดงานที่สนาม
จริงๆท่านท่านชมในทุกภาคส่วนนะคะเพราะว่าปีนี้ก็คือจัดจัดได้ค่อนข้างลงตัวเพราะว่ามันเป็นวันครอบครัวอย่างที่บอกแล้วก็มันจะมีหลายๆโซนเพื่อที่ให้ครอบครัวสามารถพาพาเพื่อนพาครอบครัวอะไรไปเที่ยวได้เงี้ยค่ะก็คืออย่างที่ผมบอกค่ะมาจากหลายภาคส่วนมากๆเลย
ครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยววันเวลาผ่านไปอีกสักวันสองวันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหรือไม่
อืม
ครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ